ตกออกจากกันนะคะ แล้วก็ ตั้งไฟให้เขาสุกใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ เราก็ใส่นี่เลยนะคะ ใบมะกรูดมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิด ไฟนะคะ มาเลยนะคะ เดือดพัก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 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะใส่นะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะด้วยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็จะคนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำพริกมัน แตกดีเลยก่อนนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนไปนะคะ ให้หมูมันแตกออกจากกันนะคะ แล้วก็ ตั้งไฟให้เขาสุกน้ำพริกไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงพะแนงนะคะ นี่นะคะก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงพะแนงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หมูไปเรียบร้อยก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะคอยคนนะคะ นี่นะคะพี่ไก่ฟ้าเคี่ยวพะแนงมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็ปรุงรสไปนะคะ เราก็ใส่นี่เลยนะคะ ใบมะกรูดมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิด ไฟนะคะ ใส่หมูไปเรียบร้อยก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะคอยคนนะคะ นี่นะคะพี่ไก่ฟ้าเคี่ยวพะแนงมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็ปรุงรสไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะ แกงพะแนงอีกแล้วค่ะ ลูกชอบนะคะ แกงพะแนงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะ แกงพะแนงอีกแล้วค่ะ ลูกชอบนะคะ แกงพะแนงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน ใส่หมูไปเรียบร้อยก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะคอยคนนะคะ นี่นะคะพี่ไก่ฟ้าเคี่ยวพะแนงมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็ปรุงรสไปแล้วก็ผสมนะพริกแกง พริกแกงแดงไปด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงเขา มีความเค็มอยู่บ้างแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็แกงนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวใบมะกรูดจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ก็เตรียมพร้อมจะแกงนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวใบมะกรูดจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ก็เตรียมพร้อมจะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะ แกงพะแนงอีกแล้วค่ะ ลูกชอบนะคะ แกงพะแนงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นกินแล้วล่ะคะเนี่ยใกล้สุกแล้วนะคะเนี่ยเหลือแต่มะเขือนี่เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกบอกว่าไม่ต้องขลุกขลิกมากนะแม่นะ ขอเอาน้ำพริกน้ำแกงไว้ราดข้าวด้วยนะคะพี่ไก่ฟ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะพะแนงของไก่ฟ้าดูสิคะน่าทานไหมคะอร่อยอร่อยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่นี่เลยนะคะมะเขือพวงนะคะกับพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะด้วยนะคะ ไก่ฟ้าก็จะคนคนคนไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำพริกมัน แตกดีเลยก่อนนะคะ นะคะ นี่เลยนะคะให้เขาสุกดีก่อนนะคะ พี่ไก่ฟ้าจะแกงน้ำขลุกขลิกนะคะพะแนงนะคะ เนี่ยใส่หมูไปเรียบร้อยก็ตั้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะคอยคนนะคะ นี่นะคะพี่ไก่ฟ้าเคี่ยวพะแนงมาได้สักพักแล้วนะคะก็ปรุงรสไปมาเลยนะคะเดือดพัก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 นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะใส่นะคะนี่เลยนะคะประมาณหนึ่งกิโลนะคะมาเลยนะคะเดือดพัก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 นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะใส่นะคะนี่เลยนะคะประมาณหนึ่งกิโลนะคะด้วยนะคะ ไก่ฟ้าก็จะคนคนคนไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำพริกมัน แตกดีเลยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะวันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะแกงพะแนงอีกแล้วค่ะลูกชอบนะคะแกงพะแนงนะคะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะให้เขาสุกดีก่อนนะคะ พี่ไก่ฟ้าจะแกงน้ำขลุกขลิกนะคะพะแนงนะคะแล้วค่ะกับพริกนะคะ ใบมะกรูดเราจะเททีหลังนะคะจะตั้งไปสักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะวันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะแกงพะแนงอีกแล้วค่ะลูกชอบนะคะแกงพะแนงนะคะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนว่าน้ำพริกแกงเขา มีความเค็มอยู่บ้างแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็เพราะว่าน้ำพริกแกงเขา มีความเค็มอยู่บ้างแล้วนะคะพี่ไก่ฟ้าก็พริกแกงเผ็ดนะคะเพราะว่าซื้อน้ำพริกแกงพะแนงมาเจ้านี้เคยกินประจำเขาไม่ค่อยเผ็ดนะคะก็เลยต้องซื้อเอ่อน้ำพริกแกงเผ็ดมาใส่ผสมนะคะเราก็ใส่นี่เลยนะคะใบมะกรูดมีอยู่นิดหน่อยนะคะใส่ไปเลยค่ะนี่แหละค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะปิด ไฟนะคะพริกไปเลยนะคะน้ำพริกแกงพะแนงนะคะ นี่นะคะก็จะใส่ลงไปเลยนะคะน้ำพริกแกงพะแนงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะมะเขือพวงนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ กับ พริกชี้ฟ้าเนี่ยพริกไปเลยนะคะน้ำพริกแกงพะแนงนะคะ นี่นะคะก็จะใส่ลงไปเลยนะคะน้ำพริกแกงพะแนงนะคะ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ผสมนะพริกแกง พริกแกงแดงไปด้วยนะคะนะคะ นี่เลยนะคะให้เขาสุกดีก่อนนะคะ พี่ไก่ฟ้าจะแกงน้ำขลุกขลิกนะคะพะแนงนะคะแล้วค่ะกับพริกนะคะ ใบมะกรูดเราจะเททีหลังนะคะแต่ตั้งไปสักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะ แกงพะแนงอีกแล้วค่ะ ลูกชอบนะคะ แกงพะแนงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะพะแนงของไก่ฟ้าดูสิคะน่าทานไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ มาเลยนะคะ เดือดพัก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 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะใส่นะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกบอกว่าไม่ต้องขลุกขลิกมากนะแม่นะ ขอเอาน้ำพริกน้ำแกงไว้ราดข้าวด้วยนะคะพี่ไก่ฟ้าแล้วก็ผสมนะพริกแกง พริกแกงแดงไปด้วยนะคะ เนี่ยใส่หมูไปเรียบร้อยก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะคอยคนนะคะ นี่นะคะพี่ไก่ฟ้าเคี่ยวพะแนงมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็ปรุงรสไปเพราะว่าน้ำพริกแกงเขา มีความเค็มอยู่บ้างแล้วนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็พริกไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงพะแนงนะคะ นี่นะคะก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงพะแนงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็มาทำนะคะ แกงพะแนงอีกแล้วค่ะ ลูกชอบนะคะ แกงพะแนงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนใส่ลงไปแล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนไปนะคะ ให้หมูมันแตกออกจากกันนะคะ แล้วก็ ตั้งไฟให้เขาสุกนะคะ เราก็ใส่นี่เลยนะคะ ใบมะกรูดมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิด ไฟนะคะนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เขาสุกดีก่อนนะคะ พี่ไก่ฟ้าจะแกงน้ำขลุกขลิกนะคะพะแนงนะคะ พอประมาณนะคะ ก่อนนะคะ พี่ไก่ฟ้าใส่เอ่อน้ำพริกไปหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะพะแนงของไก่ฟ้าดูสิคะน่าทานไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ แกงนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวใบมะกรูดจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ก็เตรียมพร้อมจะนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เขาสุกดีก่อนนะคะ พี่ไก่ฟ้าจะแกงน้ำขลุกขลิกนะคะพะแนงนะคะ แล้วนะคะ ใส่รสดีไปหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะชิมรสดูแล้วน้ำปลาหนึ่ง ครึ่งตะบวยนี่นะคะพริกไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงพะแนงนะคะ นี่นะคะก็จะใส่ลงไปเลยนะคะน้ำพริกแกงพะแนงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ มาเลยนะคะเดือดพัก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 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ไก่ฟ้าก็จะใส่นะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มาค่ะทานด้วยกัน มาค่ะทานด้วยกัน แกงนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวใบมะกรูดจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ก็เตรียมพร้อมจะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะพะแนงของไก่ฟ้าดูสิคะน่าทานไหมคะอร่อยอร่อยค่ะ มาค่ะทานด้วยกัน